เมื่อเด็กที่มีอายุต่ำกว่า เก้า ขวบทั้งโลกตกอยู่ในอาการโคม่าเป็นเวลานับ สิบ ปี และเมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมาอีกทีกลับกลายเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่อง LOMO และวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง The Plague สองพันหก ให้เสียงภาษาไทยโดยจันทบุรี เปิดเรื่องขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ที่ชานเมืองแห่งหนึ่งในประเทศอเมริกา พบกับเดวิดเลเนอร์ที่กำลังเดินไปปลุกลูกชายวัย แปด ขวบที่มีชื่อว่าเจคเพื่อเรียกให้เขาตื่นขึ้นมาดูการ์ตูนช่องโมเดิร์นไนน์ทีวีแต่แต่ว่าเดวิดเรียกยังไงลูกชายก็ไม่ตื่นสักทีก็เลยขอเดินเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยละกันไอหมอนี่ทำไมมันหลับลึกกันขนาดนี้นะแต่ก็ต้องพบกับเรื่องที่แปลกใจเมื่อเดวิดดึงให้เจคหันหน้าขึ้นมาก็พบว่าลูกชายของตัวเองนั้นน้ำลายฟูปากเต็มไปซะหมดเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันเดวิดจึงได้รีบพาเจคไปที่โรงพยาบาลในทันทีแต่เมื่อมาถึงก็พบว่ามันไม่ได้มีแค่ลูกชายของตัวเองเท่านั้นที่กำลังเป็นแบบนี้ที่โถงทางเดินของโรงพยาบาลก็เต็มไปด้วยพ่อแม่ที่ได้อุ้มพาลูกๆของตัวเองมาเพื่อพบแพทย์ทุกคนไม่รู้ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมเด็กๆถึงกลายเป็นแบบนี้ไปซะหมดแต่ในขณะเดียวกันนั้นเองสำนักงานข่าวก็ได้รายงานว่าเด็กทั้งหมดทั่วโลกที่มีอายุต่ำกว่า เก้า ปีล้มป่วยลงอย่างไม่ทราบสาเหตุเด็กทุกคนไม่สามารถรับรู้อะไรได้สักอย่างเลยแม้แต่การเคลื่อนไหวพวกเขาก็ไม่สามารถทำได้นั่นเองครับจากนั้นเวลาก็ผ่านไปนานถึง สิบ ปีเด็กที่เกิดหลังจากปี หนึ่งเก้าแปดสาม ทุกคนจะมีอาการนอนโคม่าเหมือนกันหมดรัฐบาลจึงได้มีการตั้งกฎหมายป้องกันไม่ให้ผู้คนให้กำเนิดอีกต่อไปหากผู้หญิงคนใดตั้งครรภ์ขึ้นมาจะถูกจับตัวไปขังในทันทีซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดเหตุโกลาหลไปทั่วกันเลยทีเดียวครับประชาชนก็ได้ออกมาประท้วงเพื่อเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพกันเต็มไปซะหมดตัดภาพมาที่เจคในตอนนี้เขาก็มีอายุ สิบแปด ปีแล้วถึงร่างกายจะดูโตเป็นหนุ่มสภาพของเขาในตอนนี้ก็เหมือนกับร่างที่ไร้วิญญาณไม่สามารถทำอะไรได้เลยสักอย่างเดียวเดวิดต้องคอยป้อนน้ำป้อนข้าวให้กับเจคอยู่ตลอดเวลาและโรงเรียนก็กลายเป็นโรงพยาบาลขนาดย่อมที่ใช้สำหรับรักษาเด็กจากอาการโคม่าเด็กๆจะถูกส่งมาให้รักษาที่นี่หากครอบครัวไม่สามารถดูแลได้นั่นเองครับในทุกๆวันเด็กทุกๆคนจะมีอาการชักพร้อมกันทั้งหมดอยู่สองรอบในเวลาเดียวกันทางโรงพยาบาลจึงต้องทำการล็อกตัวของผู้ป่วยเอาไว้เพื่อกันไม่ให้ตกเตียงนั่นเองครับซึ่งสาเหตุของอาการชักนั้นทุกคนก็ไม่ทราบเช่นกันว่ามันเกิดจากอะไรกันนะตัดภาพมาที่ชายคนหนึ่งซึ่งเขาก็มีชื่อว่าทอมทอมเพิ่งออกมาจากคุกได้ไม่นานเขาไปที่บ้านของเดวิดเพื่อขออาศัยอยู่สัก สองถึงสาม วันจากนั้นทอมก็ได้ไปหาแฟนเก่าของเขาซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเธอก็คือหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลนั่นเองครับและเธอก็มีชื่อว่าจีนในวันนั้นทอมก็ตั้งใจจะเข้าไปขอคืนดีกับเธออีกสักครั้งหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าจีนนั้นจะหมดรักทอมไปแล้วเธอจึงไม่ได้สนใจในตัวของเขาอีกต่อไปในวันรุ่งเช้าทอมก็ได้ไปที่สถานีตำรวจเพื่อมาพบกับนายอำเภอของเมืองทอมต้องมารายงานตัวกับนายอำเภอสองครั้งต่อเดือนและเขาก็ได้สัญญากับนายอำเภอว่าเขาจะไม่สร้างเรื่องอีกต่อไป ในระหว่างนั้นทอมก็ได้พบกับวัยรุ่นหนุ่มสาวอยู่สองคน พวกเขาโดนรวบตัวมาที่โรงพักในข้อหาแอบงัดเข้าไปที่บ้านของเด็ก พวกเขาคือกลุ่มวัยรุ่นที่รอดจากอาการโคม่า เพราะ สิบ ปีที่ผ่านมาพวกเขาอายุเพียง เก้า ขวบก็เลยกลายเป็นวัยรุ่นกลุ่มสุดท้ายที่โชคดีสุดๆนั่นเองครับ ตัดภาพกลับมาที่โรงเรียนเหตุการณ์ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติ แต่ก็ต้องแปลกใจเมื่อแพทย์หญิงกำลังจะเดินเข้าไปตรวจร่างกายของเด็กๆที่กำลังนอนโคม่าอยู่ แต่จู่ๆเนี่ยกลุ่มเด็กๆพวกนั้นก็ได้ลุกขึ้นมายืนแล้วก็จ้องไปที่แพทย์หญิงคนนั้นอย่างพร้อมเพรียงกัน ซึ่งนั่นก็ทำเอาเธอถึงกับยืนเหวอไปเลยหนึ่งแมตช์และเธอก็ถูกใครบางคนเล่นงานเข้าที่ด้านหลังก็สะดุ้งไปเลยสิครับจังหวะนี้ ตัดภาพกลับมาที่ทอมเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็เห็นข้อความฉุกเฉินในทีวี ทอมจึงได้ขึ้นไปดูที่ห้องของเจคและก็พบว่าเจคนั้นได้หายไปจากห้องของเขาแล้วนั่นเองครับ ทอมก็เลยรีบเดินไปบอกกับเดวิด แต่ทว่าเดวิดนั้นก็ถูกทำร้ายร่างกายตรงที่ใบหน้าจนเสียชีวิตไม่นานนัก เจคก็โผล่มาอยู่ที่ด้านหลังของทอม เจคก็ไม่รอช้า เขาพยายามจะทำร้ายร่างกายของทอม เขาคิดจะปลิดชีวิตของทอมให้ได้กันเลยทีเดียวเชียว แต่ไม่นานนักเพื่อนเก่าของทอมที่เป็นน้องชายของจีนก็ได้วิ่งเข้ามาช่วยเขาไว้ได้ทัน เขาก็ใช้ไม้ฟาดไปที่เจคแล้วก็ผลักเจคออกไปทางหน้าต่าง แซมก็ได้บอกกับทอมว่าเขาได้ยินข่าวมาจากทีวี ก็เลยรีบมุ่งตรงมาหาทอมที่บ้าน พวกเด็กๆกำลังตื่นขึ้นมาและพวกเขาก็มีอารมณ์หงุดหงิด พวกเขามีเป้าหมายเพียงเพื่อฆ่ากลุ่มผู้ใหญ่เท่านั้น และแซมก็นึกขึ้นมาได้ว่าจีนแฟนเก่าของทอมกำลังจะเข้าเวรรอบดึกที่โรงเรียนด้วยเช่นกัน ซึ่งนั่นก็แปลว่าเธอกำลังจะตกอยู่ในอันตรายอย่างแน่นอน พวกเขาทั้งสองจึงได้รีบพากันออกไป แต่ทว่าก็ลงมาเจอกับเจคเข้าพอดี เจคพยายามจะทำร้ายร่างกายของพวกเขาทั้งสอง แต่สุดท้ายเนี่ยจู่ๆเจคก็เกิดหมดสติลงไปก่อนนั่นเองครับ จากนั้นแซมกับทอมก็รีบพากันขับรถไปที่โรงเรียนในทันที และเมื่อมาถึงพวกเขาทั้งสองก็พบกับร่างของแพทย์หญิงที่ถูกทำร้ายจนใบหน้าของเธอนั้นผิดรูปบิดเบี้ยวไปซะหมด จากนั้นทั้งสองก็ได้เดินเข้าไปตรวจบริเวณรอบๆภายในโรงเรียนดู จู่ๆเนี่ยก็โดนพวกเด็กๆเข้ามารุมทำร้ายอีกเช่นเคย พวกมันพยายามจะทำร้ายตรงใบหน้าให้ได้ แต่ก็โชคดีกลุ่มวัยรุ่นที่ทอมเคยเจอที่สถานีตำรวจก็ได้มาช่วยพวกเขาเอาไว้ได้ทันซะก่อน ทอมก็ได้ถามกับพวกเขาว่ามาทำอะไรกันที่นี่ ไอ้หนุ่มเสื้อฟ้าก็ได้บอกว่าคนพวกนั้นพวกมันคิดว่าเราสองคนเป็นพวกเดียวกับมันน่ะ มันก็เลยไม่ทำอะไรพวกเรา ก่อนที่ทอมจะบอกให้ทั้งสองคนรีบออกไปจากที่นี่ด้วยด่วน ทั้งสองก็เดินออกไปแบบชิวๆโดยไม่โดนทำร้ายร่างกายแต่อย่างใด จากนั้นทอมและแซมก็ยังคงออกตามหาจีนอยู่เหมือนเดิม ระหว่างที่อยู่โถงทางเดิน กลุ่มเด็กๆก็ได้เดินเข้ามาจ้องจะเล่นงานพวกเขา แต่ทว่าทั้งสองก็ได้เข้าไปหลบในห้องทันซะก่อน กลุ่มพวกเด็กๆก็เดินผ่านหน้าห้องไปแบบฉิวเฉียดกันเลยทีเดียว และทั้งสองก็ยังพบกับผู้รอดชีวิตอีกแปดคนที่ได้หนีเข้ามาหลบอยู่ในห้องนี้ด้วยเช่นกันครับ พวกเธอก็คิดว่าตำรวจคงมาคุมสถานการณ์ไว้ได้แล้วในตอนนี้ ที่ในห้องก็มีคนถูกทำร้ายร่างกายอยู่หนึ่งคน ทอมก็ได้ถามหาจีนว่าเธอไปไหน พยาบาลก็ได้บอกว่าเธอนั้นได้ปีนออกไปทางช่องระบายอากาศเพื่อไปเอายารักษานั่นเองครับ ทอมก็ไม่รอช้า เขาก็สั่งให้แซมดูแลคนพวกนี้เอาไว้ แล้วเขาจะตามไปหาจีนคนเดียวนั่นเองครับ ไม่นานนักขณะที่แซมกำลังยืนมองออกไปที่ทางหน้าต่าง ก็พบกับกลุ่มเด็กๆที่เดินเพ่นพ่านเต็มไปซะหมด และพวกเขาก็ได้มองเข้ามาที่แซมโดยพร้อมเพรียงกันแบบหลอนๆ เด็กพวกนั้นก็รู้แล้วว่ามีคนหลบอยู่ในห้องนี้ แซมจึงได้บอกให้ทุกคนเนี่ยนำผ้ามามัดต่อกัน แล้วก็พากันปีนลงไปที่ด้านล่างตึกโดยด่วน โดยแซมก็ให้ทุกคนปีนลงไปก่อนเลย เขาจะเสียสละปีนลงไปเป็นคนสุดท้าย แต่เหมือนว่าโชคจะเข้าข้างแซมซะมากกว่า กลุ่มเด็กๆก็ได้มาดักรออยู่ที่ด้านล่างก่อนแล้วนั่นเองครับ จึงทำให้คนพวกนั้นถูกทำร้ายร่างกาย ส่วนแซมที่กำลังปีนลงมาอยู่ ก็ได้ยินเสียงคนกรีดร้องดังลั่นไปซะหมด ดูท่าไม่ดีซะแล้วไง เขาจึงรีบปีนกลับขึ้นไป แล้วก็พยายามแกะผ้าที่ใช้ปีนออกไป ระหว่างนั้นก็มีพยาบาลคนหนึ่งกำลังปีนกลับขึ้นมาพอดี แต่ด้วยความผิดพลาดของแซมนั่นจึงทำให้เธอเนี่ยหล่นกลับลงไปแบบหน้าตาเฉย แซมก็เวอร์ไปเลยหนึ่งแมตช์ทุกอย่างก็ดูเงียบเชียบไปซะหมด ก่อนที่แซมจะเหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งภายในห้องกำลังทำอะไรบางอย่างกับใบหน้าของชายคนนั้น ในขณะเดียวกันนั่นเอง ทอมที่กำลังค่อยๆคลานผ่านช่องระบายอากาศอยู่นั้นก็ไปเจอเข้ากับเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับแวมไพร์เลย ทอมก็เกือบจะโดนเล่นงานอยู่แล้วเชียว แต่โชคดีที่จีนโผล่เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน เธอก็ได้ฉีดอะไรบางอย่างให้กับเด็กคนนั้นไป และทั้งคู่ก็รีบพากันออกมาจากช่องระบายอากาศในทันทีครับ จากนั้นก็รีบออกไปตามหาคนอื่นๆ แล้วก็ได้พบกับแซมที่ตอนนี้ในมือของเขาถืออาวุธที่เปื้อนเลือดอยู่นั่นเอง แซมก็ได้บอกกับจีนว่าคนอื่นๆ พวกเขาตุยกันหมดแล้ว ไม่มีใครเหลือรอดสักคนเลย หลังจากนั้นทั้งสามคนก็เลยพากันออกไปข้างนอก ระหว่างทางก็ได้เจอกับกลุ่มวัยรุ่นสองคนนั่นอีกแล้ว ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็มีชื่อว่าคลิปและแคร์ จากนั้นก็วิ่งไปต่อกันอีกสักนิด ก็ได้เจอกับนายอำเภอที่กำลังออกมาตามหาผู้รอดชีวิตอยู่พอดี ทันใดนั่นเองจู่ๆเนี่ยก็มียามโผล่มาดึงตัวแคร์เข้าไป เขาก็คิดว่าแคร์เนี่ยจะเป็นกลุ่มเด็กที่มีอาการหัวรุนแรง ทอมก็พยายามอธิบายให้ยามคนนั้นเข้าใจ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เชื่อเลย เพราะกำลังสติหลุดอยู่นั่นเองครับ ทอมก็เลยวิ่งเข้าไปผลักยามคนนั้น ยามคนนั้นเนี่ยก็ล้มไปอยู่กับพวกเด็กที่กำลังเดินมาพอดี ตัดภาพมาที่ด้านนอกโรงเรียน ภรรยาของนายอำเภอก็ได้มาจอดรถรอเพื่อรับผู้รอดชีวิตออกไป ก็เลยเกิดความวุ่นวายกันขึ้นนิดหน่อย เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดกันซะแล้ว สุดท้ายพวกเขาก็สามารถพากันขับรถหนีออกไปได้ ส่วนแคร์แฟนสาวของคลิป เธอก็เหมือนจะเป็นอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ ไปหลงอยู่กับกลุ่มพวกเด็กๆที่มีอาการหัวรุนแรง พวกเขาก็ได้หนีมาอยู่ที่โบสถ์แห่งหนึ่ง แซมถูกโดนทำร้ายจนทำให้ขาของเขาเนี่ยผิดรูปไป จีนจึงได้ฉีดยาแก้ปวดให้กับแซม แล้วเขาก็พลอยหลับลงไป ทางด้านของทอมก็ได้เดินไปตรวจบริเวณรอบๆโบสถ์ดู เพื่อเช็คว่ามันปลอดภัยจริงหรือเปล่านะ ก่อนที่เขาจะถูกเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเล่นงานเข้าที่ด้านหลัง พวกนายอำเภอก็ได้ยินเสียงดังมาจากแถวนั้น พวกเขาจึงได้รีบวิ่งไปดู แล้วก็พบว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นก็คือลูกของนายอำเภอนั่นเองครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน พวกเขาจึงตัดสินใจมัดเธอเอาไว้ซะก่อนจะดีกว่า ทางด้านของคลิปก็ได้เจอกับสมุดบันทึกอะไรบางอย่างที่ได้เขียนสิ่งที่น่าสนใจทิ้งเอาไว้ของบาทหลวงตัดภาพกลับมาที่ข้างนอกโบสถ์บาทหลวงคนนั้นก็กำลังโดนเด็กๆรุมล้อมตัวอยู่เช่นกันจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็โดนเด็กคนหนึ่งแตะที่ใบหน้าแล้วก็ปิดชีวิตของเขาไปอย่างเลือดเย็นคลิปก็ได้เปิดสมุดบันทึกเล่มนั้นให้กับทอมได้ดูและก็ได้ให้ทอมเนี่ยอ่านไปที่บรรทัดสุดท้ายมันถูกเขียนเอาไว้ประมาณว่าเป็นคำทำนายของการตายของบาทหลวงโดยบอกว่าคืนก่อนฉันฝันว่าฉันเคลิ้มหลับไปในอุ้งมือของเด็กๆแต่ดูเหมือนว่าความหมายของมันยังคงทำเอาทอมของเราถึงกับงงอยู่ดีครับตัดภาพมาที่ภรรยาของนายอำเภอเธอเนี่ยก็คิดว่าลูกของตัวเองคงไม่เป็นอะไรมากหรอกก็เลยเดินเข้าไปปล่อยตัวลูกสาวแต่ที่ไหนได้ก็โดนเล่นงานเข้าไปเลยสิครับในจังหวะนี้นายอำเภอที่ได้ยินเสียงก็เลยเดินไปเจอเข้าแล้วก็พบว่าลูกสาวของตัวเองก็ได้ปิดชีวิตแม่แท้ๆของเธอไปเลยเขาจึงได้ตัดสินใจยิงไปที่ลูกสาวของตัวเองแล้วเธอก็ตุยไปในทันทีทางด้านของนายอำเภอก็ซ่อมไม่ไหวแล้วก็เลยปิดชีวิตของตัวเองไปอีกคนอย่างน่าเศร้าใจในเช้าวันต่อมาแคลร์ก็ได้กลับมาที่บ้านของเธอและเธอก็พบว่าแม่ของตัวเองนั้นกลายเป็นศพอยู่ในอ่างน้ำร่างกายถูกทำร้ายอย่างสาหัสทางด้านของทอมที่กำลังจะพาพรรคพวกนี้ออกไปจากที่นี่พอออกมาดูรถก็เท่านั้นแหละกลับพบว่าพวกเด็กๆนั้นเริ่มฉลาดและเริ่มมีการเรียนรู้มากขึ้นพวกมันทำลายรถทุกๆคันเพื่อไม่ให้ใช้งานได้นั่นเองครับทอมจึงนึกขึ้นมาได้ว่าที่บ้านของเดวิดนั้นมีรถอยู่คันหนึ่งต้องไปเอามันมาให้ได้ไม่รอช้าพวกเขาก็ออกเดินทางไปสามคนพอไปถึงก็มีรถที่ใช้งานได้อยู่จริงๆแต่แต่ว่าจู่ๆเนี่ยก็มีเด็กสาวคนหนึ่งถือปืนมาเพื่อที่จะยิงทอมกับจีนแต่แคลร์ก็โผล่มาช่วยไว้ได้ทันซะก่อนพวกเขาเลยรอดไปได้อย่างหวุดหวิดแคลร์ยังได้บอกอีกว่าตอนนี้พวกเด็กๆทุกคนมีปืนเป็นของตัวเองและพวกมันก็ใช้เป็นกันทุกคนแล้วด้วยตัดภาพกลับมาที่โบสถ์ทางด้านของแซมกับนายตำรวจก็ถูกกลุ่มพวกเด็กๆเข้ามาจัดการอย่างเลือดเย็นจนพวกของทอมกลับเข้ามาเจอจีนก็พบว่าน้องชายของตัวเองนั้นได้จากโลกนี้ไปแล้วนั่นเองครับซึ่งนั่นก็ทำเอาเธอเนี่ยโกรธหนักมากๆเลยมันทำให้เธอหัวร้อนมากขึ้นเธอคิดจะจัดการกับพวกเด็กๆให้มันตุยไปซะหมดระหว่างที่กำลังขับรถพวกเขาก็ถูกกลุ่มเด็กผู้ชายสองคนยิงกระหน่ำเข้ามาที่รถซึ่งนั่นก็ทำให้จีนเนี่ยหมดความอดทนแล้วก็ลงไปจัดการกับพวกเด็กพวกนั้นด้วยมือของตัวเองในตอนนี้กระสุนปืนก็ได้หมดลงไปจีนคิดจะกลับไปเอาที่สถานีตำรวจแต่ดูเหมือนว่าทอมนั้นจะห้ามเธอเอาไว้แต่สุดท้ายเนี่ยจีนก็ขอเดินกลับไปเอามันเองแคลร์และคลิปก็เลยขอไปเป็นเพื่อนกับเธอนั่นเองครับขณะที่ทอมกำลังจะเดินออกไปจากเมืองนรกแห่งนี้เขากลับนั่งอ่านบันทึกของบาทหลวงคนนั้นอีกหน่อยละกันทอมเริ่มตีความหมายจนเข้าใจอารมณ์ประมาณว่าเด็กๆพวกนี้ได้ทำการดูดเอาวิญญาณของพวกเขาไปนั่นเองครับตัดภาพกลับมาที่สถานีตำรวจทั้งสามคนกำลังจะเดินเข้าไปเอาอาวุธแต่ทว่ามันมีพวกเด็กๆอยู่ในนั้นพอดีพวกมันก็กำลังมาเอาอาวุธเช่นกันแคลร์เนี่ยก็เลยอาสาจะเข้าไปเอามันเองเพราะว่าเด็กๆพวกนั้นคงคิดว่าแคลร์เป็นพวกเดียวกันเวลาผ่านไปไม่นานขณะที่จีนกับคลิปอยู่อีกห้องจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาคลิปก็รีบวิ่งไปดูและก็พบว่าแคลร์เธอถูกยิงล้มลงไปนอนกับพื้นนู่นแล้วคลิปเนี่ยก็เลยจัดการกับเด็กผู้ชายคนนั้นไป ก่อนที่เขาจะถูกยิงจากด้านหลังอีกทีหนึ่งกลายเป็นว่าทั้งสองก็นั่งจมอยู่กับพื้นไปเลยพร้อมกันทางด้านของทอมก็ได้ตามมาที่สถานีตำรวจและก็พบว่าทั้งคลิปและแคลร์พวกเขาได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบแล้วนั่นเองครับทอมก็ได้เข้าไปช่วยจีนเธอสติหลุดเอามากๆจนทอมเนี่ยก็ได้เรียกสติของเธอให้กลับคืนมาแล้วก็พาเธอเดินออกไปที่ข้างนอกในระหว่างนั้นพวกเขาก็ถูกกลุ่มเด็กๆเดินเข้ามาล้อมรอบเต็มไปซะหมดทอมเนี่ยก็เลยบอกให้จีนนั่งหลับตาแล้วก็คิดถึงตอนที่มีความสุขที่สุดตอนที่เคยอยู่ด้วยกันก่อนที่ทอมจะลุกขึ้นไปหาเด็กผู้ชายแล้วก็บอกว่าตัวเขานั้นพร้อมแล้วจากนั้นเด็กผู้ชายคนนั้นก็ได้เข้ามาจับที่ใบหน้าของทอมท้ายสุดแล้วทอมก็พบว่าเด็กๆได้คืนอารมณ์ที่พวกเขาแสดงต่อหน้าเด็กๆซึ่งนั่นก็คือความสุขแต่เมื่อไหร่ถ้าแสดงความโกรธหรือโมโหแก่พวกเขาพวกเด็กๆก็จะทำเช่นเดียวแบบนั้นกับเรานั่นเองครับและเมื่อจีนได้ลืมตาขึ้นมาก็พบว่าทอมและกลุ่มเด็กๆนั้นได้หายไปหมดเลยหายไปไหนกันวะจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาตอนที่จีนกลับมาอยู่ที่บ้านพร้อมกับนั่งอ่านบันทึกของบาทหลวงที่ถูกเขียนเอาไว้เกี่ยวกับการแลกวิญญาณกับเด็กๆเพื่อที่จะขึ้นสวรรค์ก่อนที่เธอจะพบว่ากลุ่มเด็กๆนั้นได้มายืนอยู่ที่หน้าบ้านของเธอเต็มไปซะหมดแต่พวกเขาก็ไม่ได้ทำอะไรจีนเลยสักอย่างเดียวสุดท้ายเนี่ยจีนก็ได้เดินกลับเข้าไปในบ้านและก็ได้เปิดประตูทิ้งเอาไว้เพื่อสร้างความไว้วางใจกับพวกเด็กๆนั่นเองครับและหนังก็ได้ตัดจบลงไปแบบงงๆตอนแรกก็คิดว่าหนังคงเกี่ยวกับเรื่องติดเชื้อแต่อะไรกันครับเนี่ยผิดแผนไปนิดหน่อยใครเข้าใจอะไรบ้างเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ